เมื่อเวลาเรามาเราก็มาคนเดียวเมื่อเขามาเขาก็มาคนเดียวเมื่อเขาจะจากไปจากโลกนี้เขาก็ไปคนเดียวไม่ชวนใครเอโกะมัจโจอัจเจนติเอโกะชยเตกุเรสัมโขคะปรมาเทวะสัมโขคาสปปานิโนไม่ได้สั่งได้ลาใคร สัตว์ทั้งหลายมาพบกันชั่วครู่ชั่วยามในโลกนี้ผูกพันกันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จากกันไปเหมือนฝันเปรียบเหมือนความฝันสิ่งที่ได้สิ่งที่มีสิ่งที่เป็นไม่ว่าลูกคัวเมียทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองเหมือนความฝันอันเจิดจ้าอัมภัยพอตื่นขึ้นจากฝันสิ่งที่มีในฝันก็พังทลายลงไป เรามาอยู่ในโลกนี้ก็ดีสิ่งที่เราได้เรามีเราเป็นอยู่ในขณะนี้เหมือนกับฝัน